ใช้วิตามินซีแล้วกลัวหน้าดำ ถ้ากลัวก็เลือกสี่อย่างนี้ซะสิ นี่คือคลิปภาคต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ เราพูดกันถึงว่าเออเราใช้วิตามินซีไปแล้วทำไมมันถึงหน้าดำเนาะมีอยู่ สี่ เหตุผล สรุปคร่าวๆก็คือเรื่องของปฏิกิริยาออกซิเดชันที่เกิดขึ้นเพราะว่าวิตามินซี L ascorbic acid เนี่ยมันสลายตัวได้ง่ายถูกไหมทำปฏิกิริยากับสิ่งแวดล้อมก็ง่ายด้วยค่ะ มันเลยทำให้โครงสร้างของสารเคมีนะคะ มันเปลี่ยนแปลงไปค่ะ แล้วก็เกิดเป็นสารที่มันติดผิวหนังของเราค่ะ เป็นสีน้ำตาล เออ แล้วก็จากวิตามินซีไปผสมกับสารอะไรนะ เออ แล้วทำให้เราแบบผิวไวต่อแสง อาการที่ของคนที่ไม่เคยใช้กรดผลัดเซลล์ผิวเลยนะคะ ไม่เคยทำ resurfacing ในโปรแกรมผิวย้อนวัยหรือโปรแกรมผิวหลุมสิวของหมอดรีมเลย เออนี่แหละค่ะ สารพวกนี้มันก็จะตกค้างของเรานะคะ เป็นสาวน้อยร้อย layer ทับถมกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ทำให้เรามีสีผิวที่คล้ำขึ้นได้ค่ะ หรือสารบางอย่างที่ใส่เข้าไปในตำรับแล้วนะคะ มันให้ผลดีในทางด้านผลลัพธ์อ่ะช่วยส่งเสริมการออกฤทธิ์ของวิตามินซี แต่ว่ามันไม่ได้ให้ผลดีในการทำปฏิกิริยาแล้วเกิดไอ้เจ้าสารสีน้ำตาลเนี้ยค่ะ มันก็มีอีกอะค่ะ ทีเนี้ยวงการเครื่องสำอางก็เลยต้องแก้เกมกันมาเรื่อยๆค่ะ โดยการที่ผลิตสารเคมีค่ะ บิดโครงสร้างสมัยค่ะ ให้มันกลายเป็นวิตามินซีที่แข็งแกร่งขึ้น ก็คือมีความเสถียรขึ้นนะคะ แล้วก็ลบล้างคำสาปต่างๆ นานาที่ได้พูดไปอะค่ะ ไอ้สี่สารนะคะ ที่เป็นอนุพันธ์วิตามินซีที่ถ้าคุณกลัวว่าทาไปแล้ว แล้วมันหน้ามันคล้ำอะค่ะ คุณควรจะเลือกวิตามินซีประเภทไหนค่ะ หนึ่ง. แมกนีเซียม ไม่ใช่แมกนีเซียมอาหารเสริมที่เขาโฆษณา แมกนีเซียม ascorbyl phosphate หรือว่า เอ็ม เอ พี เออดีมจำได้นะคะ คลิปที่แล้วที่ดีมลงไปเนี่ยมีคนมาเม้นบอกด้วยนะว่าผมใช้วิตามินซีทีไรสิวขึ้นทุกทีเลยค่ะ หรือว่า เอ็ม เอ พี จะคือตัว game changer คะเป็นตัวแก้เกมเราหรือเปล่า เพราะว่าเจ้าอะบอกด้านดีก่อนนะคะ โปรของ เอ็ม เอ พี ค่ะ มันดีตรงที่ว่า less irritating ค่ะ ก็คือมันทำให้เกิดการระคายเคืองได้น้อยกว่า จึงสามารถเหมาะกับผิวที่มันบอบบางอะผิว sensitive ผิวนางเอก ผิวพระเอกทั้งหลายอะค่ะ เนื่องจาก เอ็ม เอ พี นะคะ จะมีความสามารถในการ penetration ค่ะ หรือว่าแทรกทะลุนะคะ เข้าไปในผิวชั้นผิวเนี่ยได้น้อยกว่าค่ะ น้อยกว่า L ascorbic acid ธรรมดานั่นเอง ดังนั้นถ้าคุณผิวแห้งใช้วิตามินซีทีไรนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีสิวขึ้นมาค่ะอะ ลอง เอ็ม เอ พี ไหมล่ะ ส่วนข้อดีตัวที่สองเนี่ยก็คือว่ามันมีความเสถียรมากขึ้นค่ะ แต่ก็ยังอยู่ในขอบเขตของอนุพันธ์วิตามินซีที่ water soluble ค่ะ ก็คือละลายในเฟสน้ำนั่นเองนะคะ ทีนี้มาฟังข้อเสียค่ะ เออ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะ con คืออะไรคะ ก็คือเมื่อกี้ที่บอกไปค่ะ มัน low penetration ค่ะ คือการทะลุทะลวงนะคะ แทรกเข้าไปในชั้นผิวเนี่ยทำได้อัตราต่ำกว่าวิตามินซีทั่วไปนะคะ ดังนั้นแล้วเวลาที่จะใส่ไอ้เจ้าสารตัวนี้เข้าไป มันต้องใส่เยอะๆ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ มันถึงจะเห็นผล เปลืองอะ่ะ เข้าใจปะสอง ascorbyl glucoside ข้อดีก่อน เออ มันต้องแบบข้อดีให้ใจชื้นก่อนนะ บอกข่าวดีก่อน เป็นวิตามินซีที่ water soluble เหมือนกันค่ะ ละลายในน้ำได้นะคะ แต่ว่าเขาใช้คำว่า very stable ค่ะ คือคงตัวสูงมากนะคะ คือ long shelf life เนี่ย อันเนี้ย Dream คิดว่ามันเป็นผลดีต่อผู้ผลิตค่ะ หรือว่า แม่ค้าขายครีมเจ้าของแบรนด์อะเพราะว่ามันสามารถสต็อกสินค้าได้นานโดยที่อนุพันธ์วิตามินซีนะคะ ยังคงไม่เสื่อมสลายไปหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวโครงสร้างเคมีไป และทำให้เกิด side effect นั่นนั่นนี่นี่ค่ะ นี่คือข้อดี หรือแม้แต่ตัวเราค่ะ ซื้อจากแม่ค้ามาแล้วเอามาเก็บนะคะ ใน condition ที่อาจจะอากาศร้อนนู่นนี่นี่นั่น ยังไงอะ่ะ มันก็แข็งแกร่งกว่าวิตามินซีแบบ L ascorbic acid ก็แล้วกันนะอ่ะเออวิตามินซีแบบ ascorbyl glucoside เนี่ยจะมีความ gentle ค่ะ ก็คือละมุนน่ะละมุนกับผิวแบบแพ้ง่ายผิวนางเอกผิวพระเอกอีกแล้ว ก็จะเหมาะกับการที่เอามาใช้นะคะ เป็นแบบ routine skincare ค่ะ แบบใช้ได้ทุกๆวันน่ะ ข้อเสีย ข้อเสียนะคะ เออ ต้องทำใจให้ได้นะ ฟังหมอดรีมทีไรมันต้องมีแบบข้อเสียด้วยอะเออ คลิปหมอดรีมมันไม่เหมาะกับคนใจบางอะค่ะลูก ข้อเสียนะคะของ ascorbyl glucoside ค่ะ มัน อยู่ตรงที่ว่า ช้ามาก ช้ากว่าจะเห็นผลค่ะ เพราะว่าน้องนะคะจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ไปเป็น active form ก็คือเป็น L ascorbic acid นะอยู่ในผิวของเรา ซึ่งมัน take time ค่ะสำหรับใครที่แบบอยากเห็นผลเร็วๆ หรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็เนาะเปลืองตังค์หน่อย อาจจะใช้หลายขวดหน่อย และสำหรับงานวิจัยเนี่ยนะคะ เขาก็มีความเห็นค่ะว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ L ascorbic acid เนี่ยนะคะ ผลเน้นในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจน กระตุ้นคอลลาเจน เออเนี่ยนะคะ คือแพ้ค่ะ ascorbyl glucoside จะแพ้ L ascorbic acid บ้านๆอีกนะคะเนาะไอ้คำว่ากระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยบอกมาหลายอย่างมากเลยเนาะเออกระตุ้นคอลลาเจนมันก็กระตุ้นในขอบเขตของการใช้สกินแคร์นะคะ มันคงจะเปรียบเทียบอะไรกับการที่เราทำ resurfacing skin ไปเลยค่ะ คือปูผิวใหม่สร้างบาดแผลแล้วก็กระตุ้นให้ร่างกายเราสเต็มเซลล์เรานะคะ สร้างเนื้อหนังมังสาเอามาแทนที่บาดแผลตรงนั้นเป็นผิวใหม่ของเราออกมาเลยอย่างเงี้ยมันสู้ไม่ได้นะคะ มันคนละเรื่องกัน เรากำลังพูดใน category ของสกินแคร์ค่ะ สกินแคร์ถ้ามันสามารถกระตุ้นคอลลาเจนได้ มันก็อยู่ในขอบเขตที่จำกัดค่ะ เราจัด rank ให้ดูไงว่าตัว วิตามินซีแบบ ascorbyl glucoside ก็จะแพ้ L ascorbic acid นะคะ และ L ascorbic acid ก็จะแพ้โปรแกรมผิวย้อนวัย และโปรแกรมหลุมสิวของหมอดรีมค่ะ <laughs> ก็เพราะว่าของหมอดรีมมันเป็นทางการแพทย์แล้วไงลูก เออ มัน advance ค่ะ สาม tetrahexyldecyl ascorbate ค่ะ หรือ ที เอช ดี ascorbate นั่นเองดรีมคิดว่านักเคมีเขาคงจะแบบหมั่นไส้เย L ascorbic acid ทั้งหลายอนุพันธ์ เอ็ม เอ พี มันก็ยังไม่ stable นะ เพราะมันยังเป็น water soluble คือละลายในน้ำได้ งั้นฉันก็ทำอนุพันธ์วิตามินซีที่มันละลายในน้ำมันสิ oil soluble ค่ะ มันจึงมีความแข็งแกร่งนะคะ ในด้านของความเสถียรมากยิ่งขึ้นค่ะ อันเนี้ยมันเป็น game changer เลยนะคะ ที่ทำให้วิตามินซีนะคะ ไม่สามารถ oxidize ได้โดยง่ายค่ะ กับสภาวะสิ่งแวดล้อมไง oxidation ไม่เกิดนะคะ ไอ้เจ้าสารอะไรนะที่เราเล่าให้ฟังอ่ะ เออ ไปตามหาฟังกันเองนะ ไอ้สีน้ำตาลนะคะ ที่มันเกาะเกาะที่ผิวเรา มันก็ไม่เกิดไงคะ นี่คือข้อดีอย่างแรกค่ะ ข้อที่สองก็คือว่าการที่เป็น oil soluble เนี่ยค่ะ ก็คือละลายในน้ำมันค่ะ ท่องมาตั้งแต่เด็กๆตอนวัยมปลายนะคะ like dissolve like ค่ะ ก็คือสิ่งที่เหมือนกันมันก็จะละลายหลอมรวมเข้าไปด้วยตัวที่มันเหมือนกับมันอะน้ำมันละลายเข้ากับน้ำมันใช่ปะน้ำละลายเข้ากับน้ำค่ะ ทีเนี้ยในชั้นผิวของเราอะตัว skin barrier เราอะกำแพงผิวมันประกอบด้วยอะไรนะ corneocyte ใช่ปะเซลล์แล้วก็มีตัว intercellular lipid intercellular lipid เออ มันคือไขมันไงคะ ที่มันแทรกอยู่นะคะ เป็นโครงสร้างคล้ายอิฐกับปูนนั่นเองค่ะ ตัวปูนนี่แหละมันคือไขมันทีเนี้ย เจ้าวิตามินซีตัวนี้แหละค่ะ มันสามารถละลายนะคะ หรือว่า dissolve อะค่ะ เข้าไปผ่านทางช่องทางธรรมชาติตรงนี้แหละค่ะ เข้าไปได้นะคะ เมื่อแทรกซึมได้มากกว่า มันก็ออกฤทธิ์ได้ดีกว่านะสิคะ เออ มันก็เลยทำให้โดดเด่นค่ะ โดดเด่นในด้านของการให้สรรพคุณที่เน้นกระตุ้นคอลลาเจน กระตุ้นคอลลาเจน วงเล็บในขอบเขตของสกินแคร์นะคะ แล้วก็ลดในเรื่องของพวกกลุ่ม dark spot ค่ะ จุดด่างดำฝ้ากระ สีผิวไม่เรียบเนียน เออ อันนี้มันจะมีpotent หรือว่าความแรงในการออกฤทธิ์ที่สูงกว่า L ascorbic acid ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าไอ้เจ้าตัว ที เอช ดี ascorbate เนี่ยนะคะ จะเป็นวิตามินซีที่ใส่ลงไปในตำรับพวก anti aging ทั้งหลายอาจจะเป็นแบบ counter brand เครื่องสำอางที่มีราคานิดนึง เพราะว่าข้อเสียก็คือแพงค่ะ เป็นอนุพันธ์ที่แพงที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าจะให้เห็นผลนะที่ดรีมบอกไปกระตุ้นคอลลาเจนได้มากกว่า ลบพวก dark spot อะไรได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะมันจะต้องใส่ไปในแบบ high concentration ค่ะ ก็คือ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เออ ถ้าเขาบอกว่าใส่อ่ะ ใส่ไปใส่ตัวแพงไปอย่างเงี้ย แต่แบบใส่ไปนิดเดียวอ่ะเขาขี้เล็บอ่ะห้าเปอร์เซ็นต์เงี้ย เออ มันก็อาจจะใช้แล้วก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดอะไรอย่างงี้นะคะ สี่ Sodium Ascorbyl Phosphate หรือ เอส เอ พี อ่ะตัวแรกตัวแรกนะคะ ที่ดรีมบอกไปอะไรนะ เอ็ม เอ พี ใช่ไหมเป็นพี่น้องกับ เอส เอ พี เนี่ยแหละค่ะ เราบอกไว้ว่า เอ็ม เอ พี เนี่ยสามารถใช้กับคนที่เป็นสิวขึ้นง่ายอะไรเงี้ยนะคะ ช้าก่อนค่ะ ถ้าคุณมาฟังตัว เอส เอ พี คุณอาจจะเปลี่ยนใจ เฮ้ย ฉันมาซื้อวิตามินซีตัวนี้ดีกว่า เพราะว่า เอส เอ พี นะคะ หรือว่า Sodium Ascorbyl Phosphate ค่ะ มันเหมาะมากเลยค่ะ กับคนที่มีสิว เพราะว่าเขามี antibacterial effect ค่ะ ต้านเชื้อแบคทีเรียได้ P acne อะช้าก่อนก่อนที่คุณนะคะ จะกดใส่ตะกร้าเข้าไปค่ะ กับน้อง Product ที่มี เอส เอ พี ทั้งหลายนะคะ ความหมายของดรีมในการบอกว่าต้านเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าสามารถรักษาสิวได้นะคะ คุณต้องเข้าใจตรงนี้นะ ถ้าคุณเปรียบเทียบกันกันว่า ฉันจะซื้อเอาวิตามินซีอนุพันธ์ เอส เอ พี เอามารักษาสิว no ไม่ใช่ ไม่ใช่ เข้าใจไหม คือการรักษาสิวคุณยังคงจำเป็นจะต้องกดสิวฉีดสิวทายาสิวค่ะ ยาสิวก็แบ่งเป็นอะไรอะยาสิวที่พวกพวกกลุ่มผลัดเซลล์ผิวละลายหัวสิว กลุ่มฆ่าเชื้อแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นนะคือยา มันจำเป็นจะต้องใช้ค่ะ แต่ในส่วนของสกินแคร์ค่ะ แบบ เอส เอ พี เนี่ยนะคะ มันก็คือมีเอฟเฟกต์เช่นเดียวกัน แต่คุณจะเอามาใช้เป็นทางเลือกรักษาหลักไม่ได้ เออ คุณต้องใช้ยาหมอ ถูกปะ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะแบบ เออ ฉันอยากจะซื้อวิตามินซีมาใช้อะแล้วก็แบบเกิดอาการที่แบบเหมือนคนนั้นที่เขามาเม้นหาหมอดรีมบอกว่าผมใช้ที่ไรสิวขึ้นทุกที เออ ฉันอยากใช้วิตามินซี มีทางเลือกให้สำหรับคนที่เป็นสิวง่ายไหม โอเค ซื้อ เอส เอ พี ค่ะ เข้าใจยัง เข้าใจยัง เข้าใจว่าอะไรละหมอ <laughs> ก็คือเข้าใจว่าถ้าเป็นสิวค่ะ มันไม่ได้แปลว่าฟังหมอดรีมมาปั๊บ เอส เอ พี antibacterial effect ต้านเชื้อ P acne ได้ เออ ฉันซื้อมารักษาสิวเลย ไม่ใช่ เออ คือคุณซื้อเอามาเป็นตัวเสริมค่ะ ใน routine สกินแคร์ของคุณได้นะคะ แล้วก็อาจจะใช้ร่วมกันกับการยาน่ะ ยาหลักที่คุณหมอเขาให้มาน่ะ ถ้าคุณหมออนุญาตนะ เออ เนี่ยแหละค่ะ อันนี้คือความหมาย ในส่วนของความคงตัวนะคะ ก็ยังคงเป็น water soluble เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าก็มีความคงตัวขึ้นมานะคะ มากกว่า L ascorbic acid แหละแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญระคายเคืองต่ำกว่าด้วยค่ะ ส่วนข้อเสียนั้นล่ะคะคืออะไร ในด้านของการเป็นแบบ antioxidant นะคะ ต้านอนุมูลอิสระอะไรนะคะ มันทำได้น้อยกว่า L ascorbic acid ค่ะ เน้นเรื่องความขาวกระจ่างใสอะไรใดๆเนี่ยนะคะ มันต้องผสมไนอาซินามายก็คือวิตามิน บี สาม ลงไปด้วยค่ะ ลำพังนะคะ ไอ้เจ้า เอส เอ พี ตัวเดียวอะไม่พอ ฟังจบแล้วนะคะ ตอนแรกเริ่มเปิดคลิปมาเป็นไง คือคิดว่าไอ้สี่ตัวนี้นะคะ ที่หมอดรีมจะบอกเนี่ยมันคือการแก้เกมแก้กรรมทุกกรรมที่เราได้ทำมากับวิตามินซีแบบธรรมดา L ascorbic acid ค่ะ ตัวสี่ตัวนี้มันจะต้องเป็นตัว perfect ตัวปิดจบแน่ๆเลย แต่ความจริงแล้วก็คือ nobody perfect ค่ะ มันได้อย่างก็เสียอย่างไง เออ L ascorbic acid เป็นไงคะ potent ของยาเนาะ ความความแรงในการออกฤทธิ์เนี่ยมันเห็นผลชัดเจน แต่ก็เนี่ยหน้าดำนะคะทำปฏิกิริยาต่อแสงเมื่อใส่กับสารตัวนั้นตัวนี้ คนเป็นสิวก็แบบบางคนก็แพ้ใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีปัญหาถูกปะ แล้วพอเราลองมาเปลี่ยนเป็นไงคะ เอ็ม เอ พี หรือ ascorbyl glucoside อ่ะดีค่ะ เหมาะกับคนที่ผิวแบบ sensitive แต่แล้วก็ potent มันก็ต่ำไง เออ ความแรงในการออกฤทธิ์ก็ก็ไม่ได้ไง สิวขึ้นก็ลอง เอส เอ พี ไหมเออ เอส เอ พี มันช่วยต้านแบคทีเรียได้ไง แต่แล้วเรื่องการกระตุ้นคอลลาเจน bright ไม่ bright ก็ทำได้ไม่ดีอีกอะ ที เอช ดี Ascorbate ล่ะ เออ เหมือนจะดีนะคะ Oil soluble ละลายในน้ำมัน เออ น่าจะแบบออกฤทธิ์ได้ดีสุดเลย แต่แล้วก็แพงไง ไม่รู้ว่าเขาใส่ให้เราถึงหรือเปล่า ถ้าเราจะไปซื้อแบบอันใส่ให้น้อยๆอ่ะเท่าขี้เล็บอ่ะ มันก็มองไม่เห็นนะทานแล้วเหมือนไม่ได้ทานเลย เออ เนี่ยค่ะ มันคือไม่มีอะไรที่มัน perfect ค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ คุณจำเป็นจะต้องหา สิ่งที่มันเหมาะกับตัวคุณนั่นแหละ เออ ถ้าคุณใช้ L ascorbic acid บ้านๆธรรมดาถูกๆอ่ะ ใช้ได้อ่ะ ก็โชคดีไปไง เออ สิวก็ไม่ได้ขึ้น แต่ถ้าหน้าดำ หน้าดำก็แก้เหมือนที่ทีมบอกไปในคลิปที่แล้วอ่ะ ก็ใช้กรดผลัดเซลล์ผิวยังเป็นประจำสม่ำเสมอใน routine skincare ของคุณนะคะ ใช้ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สัก สาม วันต่อสัปดาห์อะไรก็ว่ากันไปค่ะ มันก็ต้องมีการให้ผลัดเซลล์ผิวบ้างอะเนาะ หรือจะทำโปรแกรมผิวย้อนวัยของหมอดรีมก็ได้นะ เพราะเรามีขั้นตอน resurfacing ไง สร้างผิวใหม่ออกมาทดแทนผิวเก่าค่ะ มันก็จะเป็นการนะคะ ขับไอ้ผิวเก่าๆที่เรามีไอ้ตัวเจ้าสารสีน้ำตาลติดผิวเนี่ยออกไปด้วยค่ะ การ cleansing cleanser อะไรมันก็ต้องทำให้ล้ำลึกเนาะ แล้วก็กันดงกันแดดค่ะ ก็จำเป็นจะต้องใช้มากๆเลยนะคะ แม้จะทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มัน perfect สมบูรณ์แบบในตัวของสิ่งสิ่งเดียวนะคะ เป็นคำตอบที่ absolutely ค่ะ คือมันใช่เลยสมบูรณ์แบบเลยมันไม่มีหรอกไม่มีในโลกหรอกค่ะ มันก็มีแต่อย่างนี้แหละได้อย่างเสียอย่างนะคะ เราก็เอาเป็นว่าเราเลือกเอาอันที่มันแบบเหมาะสมกับเรามากที่สุดนะคะ เอาที่แบบข้อดีเหมาะกับเราข้อเสียน้อยที่สุด แค่นั้นก็พอค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน